ลุงแหลมมาดูผลงานการล่อข้าวดีด ของนาสองแปลงนาเจ๊เอ็งและก็นาอเล็กอาสาครับหลังจากเกี่ยวข้าวไปแล้วก็ล่อข้าวดีดด้วยสูตรคนละสูตรกันเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใช้แบบไหนมั่งอย่างไรครับแปลงเจ๊เอ็งเป็นนาหวานหวานเสร็จก็ขึ้นน้ำมาฉีดล่อข้าวดีด ล่อไปหลายวันแล้ว ประมาณ เจ็ดแปด วันแล้วครับ ข้าวขึ้นมา พอสมควรแล้ว ทั้งข้าวดีข้าวดีดทั้งหญ้าขึ้นมาหมดแล้วครับ ล่อด้วยอะมิโนไอริน บี หนึ่ง ส่วนนาของอเล็กอาสา เป็นนา ไว้ตอกขอสี่หนึ่ง เกี่ยวไปแล้วได้ละละเกวียน ล่อด้วย ไอรินซอย บี หนึ่ง สามสิบสองไร่ใช้สามแกลลอน ส่วน ของเจ๊เอ็งใช้อะมิโนไอริน บี หนึ่ง ฉลากเขียวแกลลอนขาว หนึ่งแกลลอน และก็ใช้ไอรินซอยอีกหนึ่งขวดลิตรนะครับล่อเหมือนกันนาสองแปลงนี้นะฮะ ซ้าย อ่า เพิ่งล่อ ได้ประมาณ สี่ห้า วันแต่ขวาเนี่ย เจ๊เอ็งเนี่ยล่อไปหลายวันแล้วก่อนนั้นอีก สามสี่ วันนะครับ รวมรวมประมาณ เจ็ดแปด วันมั้งนะอ้าว ไปดูใกล้ๆก่อนว่าใช้อะมิโนไอริน บี หนึ่ง ล่อเป็นไงบ้าง ข้าวขึ้นดีไหม นู่นตรงไหนหนามันก็จะหนานู่นหนาจัดเลยแต่มาดูใกล้ๆตรงนี้นะครับตรงนี้นะ เออขึ้นดีใช้ได้ ใต้ดินเริ่มขึ้นแล้ว หญ้าขึ้นแล้ว ข้าวดีดขึ้นแล้ว แทง โผล่มาจากใต้ดินก็กำลังจะมาอีก อ่าบานตะเกียงเลย เจ้าของนาพักนาเดือนหนึ่ง หวังว่าคงจะขึ้นได้อีก อาจจะมีฝนตกมาช่วยอีกนะอ่า ส่วน อ่าแปลงนี้ใช้ใช้ตัวนี้ใช้ตัวนี้อืมส่วนนาอีกแปลงหนึ่งใช้ตัวนี้ สามสิบไร่สามแกลลอน เป็นไงบ้างไปดูที่ เออมันมีน้อยข้าวดีดอ่ะ มันร่วงน้อย แต่มีร่วงไหมมีร่วงเหมือนกันนี่นี่งอกแล้ว เริ่มงอกแล้ว มีมีงอกมีงอกครับ บนดินมางอกดี อ่าใต้ดินงอก ตามมาหรือยัง ยังไม่ตามมาเท่าไหร่เพราะว่า เพราะว่า ล่อ หลังจากแปลงนู้น อ่าแปลงขวามือล่อก่อน อ่าแปลงซ้ายมือมาล่อทีหลัง อย่างไรก็แล้วแต่เดี๋ยวจะรอตามต่อเนื่องครับ พักนาเป็นเดือน ด้วยข้อเปรียบเทียบสองตัวนี้นะครับสองตัวล่อนี้ ซ้ายมือใช้ไอรินซอย บี หนึ่ง แกลลอนน้ำเงิน ขวามือแกลลอนขาวฉลากเขียว อะมิโนไอริน บี หนึ่ง ล่อข้าวดีด ดูที่ว่าตัวไหนจะ ส่งผลดียังไง แน่ๆละซ้ายมือเนี่ย จะได้ดินดีด้วย ขวามือเนี่ย บี หนึ่ง เนี่ยเขารากดีอยู่แล้ว งอกสวยอยู่แล้วบนดินอะแต่เราต้องการให้ใต้ดินเขาเนี่ย ยังไงก็ได้ให้ไม่งอกขึ้นมาทำลาย มามีปัญหากับข้าวดีเราในระยะที่ เราหว่านข้าวดีไปแล้ว ติดตามต่อเนื่องนะครับ ไอ อาร์ ไอ ดินพลิกชีวิต ดินดีก็มีตังครับ แปลงนี้เปรียบเทียบนะ